จะมีสบายพวกหล่อนนี่แหละเรามีอะไรให้เล่นกันอีกแล้ว
ตายแล้ว
ต่างๆอยู่นิดนึงนะโอ้ย
ว้าย
ลองช้อปปิ้งดูว่าอยากจะชุดหนึ่งชุดชุดนี้ใจดีก็ได้ใจดีก็ได้ได้หมดแหละอย่ามาได้หมด
อย่ามา
วันหยุดของพวกเราทำไมไม่นอนอยู่บ้านวะ
นั่นดิ
วิตามินก็ต้องบอกได้ค่ะ
ไม่คือ
ไม่แล้ววิตามินอะไรต้องตั้งเวลาด้วยอ่ะไม่เรื่องบางเรื่องพูดได้เลยกับเพื่อน
ไม่ได้
ไม่มีใครรู้เรื่องนี้คือด้วยความที่มันเป็น two piece อะแต่เนี้ยคนงงว่ากูจะใส่ตัวคนทำไมวะ
ขวาก่อนแล้วขาขวาไปพร้อมกันโอคาเมะคาสกุวาทาชิวาสตา
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
คุณแก้ว
วันนี้เปิดสองคนมันแปลกไหมฮะ
ไม่แปลกไม่แปลกเพราะว่าเดี๋ยวเราไปเจอนางอีกคนนึงวันนี้มาบ้านเพื่อนสาวอีกแล้วนะคะ
มาหาใครอะคะ
คุณลิกค่ะไม่ใช่ คุณโอริโอนะคะ
แล้วไม่แกต้องแบกของมาเยอะด้วย
ใช่ช่วงนี้จะมีสบายพวกหล่อนนี่แหละเพราะวันนี้เป็นวันหยุดพวกเรานะคะว่าเรามีอะไรให้เล่นกันอีกแล้ว
ว้าย
รอดูรอดู
แล้วทุกครั้งที่นางแบบว่าเอากระเป๋าอะไรมาอย่างนี้นะคือวุ่นวายตลอด
จริงแล้วก็ต้องมีเรื่องมีราวอะไรต่างๆแม่
นั่นสิ มาแล้วค่ะ
อุ้ยไม่ทำอะไรแต่เช้า
นาย
เช้าเยี่ยอะไรระบายแล้ว
งงว่าดูชุด
ไม่ฉันดูเรื่องเล่าเช้านี้อยู่เช้าอยู่นี่7 โมงนี้
ว้ายตายแล้วจริงด้วยฮะเดี๋ยวนะขอดูชุดก่อน
งงไปเลย
ชุดอยู่บ้าน
เดี๋ยวนะ7 โมงไหนลองย้อนคลิปเข้าไปดิ
ฮะ
ลองออกไปหน้าแรกดิ 2,553
แปลกๆแล้วพวกเธอเพิ่งมาจริงเหรอมาทำอะไรกัน
ฉันมีกิจกรรมไหมพวกหล่อนทำอีกแล้วค่ะ
เออ
ก็คือแบบว่าเห็นว่าเราอ่ะเดินแบบอะไรกันบ่อยใช่ไหมแต่ว่ามันมีอยู่ชุดหนึ่งที่เรายังไม่เคยกันเลย
ว้ายอย่าบอกนะว่าแกหมายถึงชุดนอน
มันคือชุดไหว้เจ้า
ว้าย
เอาว่ายน้ำค่ะ
ถ้างั้นลองเปิดกระเป๋ากันไปว่ามีอะไรบ้าง
ได้สิ
มันอาจจะมีแบบต่างๆอยู่นิดนึงนะโอ้ย
ว้าย
ลองช้อปปิ้งดูว่าอยากจะชุดหนึ่งชุดชุดนี้
ฉันยังไม่ได้จะเปิดให้เพื่อนดูเลยอ่ะ
อุ้ย ชุดผู้หญิงหมดเลยนี่
ชุดผู้หญิง
วันพีซหรอส่วนใหญ่วันพีซหรอ
ใช่เนี่ย
แกแต่ฉันเป็นผู้ชายฉันประกวด MI
เอา
ไม่น่าใช่ที่นี่แล้วล่ะ
ไม่น่าใช่ละ
เดี๋ยวนะมึงไปเอาชุดแบบนี้มาจากไหนวะแต่ละอย่าง
มาเกตอนไม่ก็แบบ
ชุดสีเขียวนี้สวยนะคะแล้วทำไมชุดนี้วางหน้าตัวเองเลยอ่ะ ทำไมเอามาให้เลือกแต่ชุดนี้กองไว้อยู่เป้าตัวเอง
ไม่ชุดนี้มันไซส์มันเล็กไงก็ฉันน่าฉันใส่ได้คนเดียวแหละมั้ง
เอ้า
อ่ะหรือจะอย่างงี้อ่ะ
อุ้ยนี่ชุดว่ายน้ำเหรอเนี่ย
มันไม่ใช่ชุดว่ายน้ำนี้มันแบบ sport bra อุ้ยนี่ไงเข้าเซต
ไม่ได้หรอ
ไหนอะไรกับอะไร
เธอ
ทูพีหรอ
ไอ้เหี้ยเราเก่งว่ายน้ำเอามาให้ก็ไม่มีสาย
<laughs> หรือว่าจะอันนี้
น่ารักนะตัวนี้
ยังไง
อุ้ยแล้วมันมีคราบไปด้วยอ่ะติด
อุ้ย อย่าบอกนะว่ากินข้าวสารแล้วก็แบบข้าวสารหกใส่แล้วก็แห้ง
อ่ะหรือเธอใจนี้ก็ได้ใจนี้ก็ได้ ได้หมดแหละอย่ามาได้หมด
อย่ามา
อย่ามาเยอะ
คอนเซ็ปต์มึงได้หมดทุกที
ถ้างั้นเราแต่งตัวกันก่อนเอ้ยเราแต่งหน้ากันก่อนเถอะ
แต่งหน้าทำผมใส่ส้นสูงเปลี่ยนชุดแล้วค่อยลงน้ำแล้วค่อยขึ้นมาเดินแบบ
ตกลงคือต้องว่ายจริงด้วย
ไม่ต้องไหว้หรอก
ก็ว่ายแค่คนเดียวแล้วก็ดูแล้วกันว่าใครจะเป็นคนตก ใครจะเป็นคนว่าย บอกเริ่มแต่งหน้ามีคนหลับแล้วค่ะทุกครั้งที่เราจะแต่งหน้าเอาเครื่องสำอางมาอย่างเดียว
ลืม
จริง
คือจะบ้าตาย
แล้วตอนแรกจะยืมรองพื้นติปซี่แล้วเดี๋ยวก่อน
สีเข้มสุดธรรมชาติ
ใช่อีดอกแป้งหรือดิน อีเหี้ย
คือแบบว่า อ่ะลองพื้นก่อนมา
หรือว่าเริ่มจากทาโรออนก่อนเพราะตอนเนี้ยเพื่อนเพิ่งมา
ไม่แล้วมึงอาบน้ำแล้วมึงไม่ทาโรออนเหรอ
อาบแล้วทาแล้วแต่ว่าเพื่อนเพิ่งมาอยากทาอีกเพื่อเพิ่มความมั่นใจ ก็มันเหนื่อยอ่ะมันรับมันเจอเพื่อนแล้วมันแบบมันต้องมี energy แล้ว
ไม่ในชีวิตนี้มันมีใครบ้างที่อีดอก
ทา
ทาโรออนต่อหน้าเพื่อน <laughs> ได้ไม่ใช่แบบหลังอาบน้ำ
โอเคฉันเสร็จละ
วันหยุดของพวกเรา ทำไมไม่นอนอยู่บ้านวะ
นั่นดิ ทำไมมึงไม่แต่งหน้าอยู่บ้านพวกมึงกันวะมาบ้านกูว่าแต่งหน้าทำไม
เรามาแต่งหน้าบ้านกูทำไม
ดูกระจกด้วยดิ
เข้าใจอ่ะ
ในทางห้องมีกระจกอันเดียว ฉันอยากจะแต่งหน้า
แล้วเป็นอันนี้เล็กที่สุด
มันไม่แปลกใจเลยนะว่าทำไมคนถึงเรียกเราว่า travel blogger เรามัน
ใช่ เพราะว่ามึงไม่สามารถเป็นอย่างอื่น
อยากจะเป็นบิวตี้แต่ว่าอีดอกอุปกรณ์ไม่มีเลย
ใช่ ใช่แล้วของที่ใช้ก็คือเป็นไซส์ travel หมดเลยอีดอก
คือมึงเหมาะกับ travel แล้วล่ะ
เล่นไปเรื่อยก่อน
เพื่อนแต่งไปก่อนกูหิว
โคตรเหี้ยเลยแม่ไม่อยากเขียนคิ้วแล้วว่าแม่สักเติมคิ้วฉันหน่อยสิ
เนี่ย
แล้วแม่เคยเป็นช่างสักคิ้วไม่ใช่หรอ
ใช่แต่เลิกสักมา3 ปีแล้ว
เอา
ยังเชื่อฝีมือฉันอยู่ปะล่ะถ้าเชื่ออยู่มึงก็นอนเลย ให้คุณผู้ชมเดาดีกว่าว่าตอนนี้เรา3 คนนั่งทำอะไรอยู่แล้วก็ตั้งชื่อคลิปดีกว่าว่ามาแต่งหน้า
มาทำไม
จะเสียเวลาตัวนี้ทำไมหรือว่าจริงๆแล้วอะคลิปวันนี้ควรชื่อว่า Challenge ห้ามแต่งหญิง โอ้ยไม่ได้ห้ามแต่ง
เธออันนี้มันผู้ชาย
ฉันต้องห้ามใจ ไม่ได้
ไอ้
ไม่ได้ เอามันออกไป เอาชุดผู้หญิงออกไป ไม่ใส่วิกไม่ใส่วิกไม่ใส่วิก
มึงปาอะไรออกมา มึงปาอะไรออกมา
ป่าหลุด ห้ามแต่งหญิงไม่ ห้ามใส่นม ไม่เอาแล้ว นมอยู่ไหนนมอยู่ไหนแล้วไปเผาทิ้ง
กูแดกขนมปังหมดแล้วเนี่ย
ว่าไปช่วงนี้ผิวมึงดีขึ้นเหมือนกันเนี่ย
จริงเหรอ
หัวเราะแบบ
ใช่ไหมเปลี่ยนเครื่องสำอางเหรอ
นิดเปล่า
แฟนคลับแบบฉันเคยเห็นเขาชอบแบบพูดกันว่าพี่โอแบบ
เป็นแก้วเป็นแสง
เนี่ยอยากฉันอยากได้บ้างอ่ะฉันเปล่า
ชีอยากได้แบบเป็นคริสตัลเป็นอะไรอย่างเงี้ยได้ปะ
มี
เรื่องของมึงไม่ฟังละ
แต่งหน้าใครดอก
ตั้งหีแม่มึงอีกอะ
พันสีดอก เนียนแน่ ความลับป้า
อะ
ใครโทรมา
โทรศัพท์เหรอ
ใครโทรมาหา
อ๋อนาฬิกาปลุกเหรอ
นาฬิกาปลุก
อ่ะมือถือให้ <laughs> มือถือกูหาย
หนึ่ง
ไม่แต่ชีขาวขึ้นจริงดูสิ ผิวเผลอะไร
แต่ชีก็ความลับตลอดอะมึงชีก็ไม่เคยบอกอะไรวะมึงปีนทำไมนะ
เอ้า
โยมปีนทำไมวะ
แม่ทำไรอ่ะ
อะไรนะ
ทำอะไรอ่ะ
แต่ตุ๊กตา
รับล่อ
อุ้ยเป็นบ้าอะไรอ่ะเราไม่ไปแต่งหน้าต่อแล้ว ฉันหยิบฝุ่นนี่ไล่ฝุ่นปุ๊บโยนออกไปเลย
โยนไรฝุ่นอะไรวะ อะไรคือโยนไรฝุ่น
เดี๋ยวมัน
นี่ฉันเห็น
หล่อนกินอะไรอ่ะแล้วทำไมต้องตั้งเวลาด้วยอ่ะ
ไม่กินวิตามิน
วิตามินก็ต้องบอกได้ค่ะ
ไม่คือ
ไม่แล้ววิตามินอะไรต้องตั้งเวลาด้วยอ่ะไม่เรื่องบางเรื่องพูดได้เลยกับเพื่อน
ไม่ได้
ไม่มีใครรู้เรื่องนี้
จริงปะ
จริงปะ
จริงปะ มือถือกล้องตั้งแต่แรกเลยไม่ใช่
บางเรื่องพูดได้เลย
บอกแล้วคือกินแค่วิตามินผิวอะไรเงี้ยก็แก่แล้วเนาะเราก็30กว่าแล้วนี่ก็กินนู่นกินนี่กินอะไรบางทีมันเดี๋ยวลืมกินฉันก็เลยต้องตั้งใน
มันมี
กินทุกวัน
เคล็ดลับ
ซีเรียสโอ
seriously เธอ
หล่อนไปสดมาหรอ
ฮะ ไม่ นี่
กลัวมันเริ่มจริงแล้ว ตอนแรกว่าจะเล่นๆแต่เริ่มจริงแล้ว
ไม่คือว่ากินวิตามินผิวจริงๆก็เนี่ยแหละแต่ว่ามีหลายตัวแล้วคือประเด็นคือว่าพอเริ่มอายุเยอะขึ้นแล้วกลัวมีทำนู่นทำนี่เยอะเวลามันไม่ได้ก็แบบตั้งนาฬิกาปลุกปุ๊บ ก็เดินไปกินก่อนอะไรอย่างงี้ไงเดี๋ยวลืมกิน
Glory Blush Orange
เลือดส้มคืออะไรวะ
วิตามินดิผิวทั่วไปอย่างนี้แหละ
อ๋อที่กินแล้วทำให้ช่วยผิวเล่นแสงฉ่ำ glow อะไรของเนี้ยน่ะเหรอ
อีดอกเนี่ยเหรอความลับของมัน
นี่ไงแสงมาปุ๊บ
มันมีความลับอันเนี้ยแล้วนี้อีกเนี่ยอะไรเนี่ย
ว้านี่ก็ Glory เหรอ
Glory
คอลลาเจนไดเปปไทด์
เนี่ยแหละก็กินแล้วก็ทำให้ผิวแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่ glow นิดๆอะไรอย่างเงี้ยว่าไปก็กินคู่กับตัวนี้นั่นแหละฉันกินใช่ไหมแล้วก็มันก็มีช่วงที่แบบเป็นสิวอะไรเงี้ย
วิตามินซี
มันก็ทำให้สิวแบบแห้งไวต่างๆใดๆอะไรเงี้ยก็เลยกินรวบเลยจบ
ชีมีเคล็ดลับนี่เอง
เป็นเคล็ดลับนางฟ้านางสวรรค์แม่
แล้วทำไมต้องหมกเม็ดกันด้วย
ใช่คำถามไม่ใช่ว่าผิวใสหรืออะไรแต่ว่าทำไมจะต้องแอบกินถ้ามันเป็นเรื่องแค่นี้
ก็คืออย่างที่บอกว่ามันเป็นเคล็ดลับถ้าฉัน ไป present เธอเฮ้ยกินกินมันก็แล้วแต่คนอยากกินก็กินไม่อยากกินก็แล้วแต่อันนี้ฉันอยากกินฉันก็อันกินเสร็จฉันก็เก็บไว้ข้างบน
มึงรับเกิน
มึงจะรับทำไม
ซึ่งอยู่ที่เนี่ยคือบ้านมึงด้วยซ้ำ
แล้วมึงจะไปรับตัวเองทำไมกูงง
มีเอามา
แล้วแบ่งได้ไหมแบ่งได้ไหม
แบ่งได้เอามาเผื่อมีซื้ออย่างละ2 2 2 3 3 3อยู่แล้ว
สรุปก็คือมันไม่ได้มีอะไร
ไม่ได้มีอะไรก็คือใช้ชีวิตทั่วไปเป็นปกติได้เลยแต่ฉันก็คือแค่กินวิตามินเสริมแค่นั้นเองแต่เดี๋ยวมันจะไม่เป็นเคล็ดลับอีกต่อไปแล้วเดี๋ยวฉันแบ่งพวกเธอกินไปก็ได้เอาไปกินเลยค่ะฉันแนะนำว่าให้กินคู่กันไปเลยผิวใสผิวสวยเล่นแสงฉ่ำ glow อ๋อหยิบออกมาหยิบออกมา
คืออะไรวะ
หยิบออกมาไม่ใช่ หน้า
ผิว
แข็งแรงผิวแข็งแรงใช่ใช่อันนี้คือสิ่งที่ฉันจะพูดติดอยู่ในใจแต่ว่ามันเป็นเกมที่ชีจะต้องสื่อสาร
กูรู้
ดื่มที่ดวงตา ดื่มยาจากดวงตา
เร็วไป อ่ะแค่นั้นจะใกล้พร้อมแล้วไหม
ใกล้ละใกล้ละ
แล้วเคล็ดลับพวกเนี้ยมันเป็นความลับของมึงแต่เมื่อไหร่วะ
ก็กินมาประมาณ3 อาทิตย์กว่าๆหรือว่าเดือนกว่าๆประมาณนี้แหละ
ไม่เราไปเจอคนข้างนอกเขาว่าไงวะแบบอยู่ๆก็ตั้งนาฬิกาเดินออกไป
ใช่ก็ไปทำงานเสิร์ฟอยู่ แป๊บหนึ่งนะทิ้งกัน
ได้เหรอวะ
แล้วก็เดินไปกิน
ไม่แต่ฉันรู้สึกว่าสิวเธอไม่ค่อยมีแล้วนะเดี๋ยว
ก็หลายๆปัจจัยหลายๆอย่างควบคู่อะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ฉันก็แบบว่าเลือกกินเพื่อให้มันแบบเสริมไปด้วยอะไรเงี้ยส่วนเรื่องผิวใสผิวแบบว่ากระจ่างใสออร่าอะไรเงี้ยส่วนใหญ่คนอื่นก็พูดกันฉันก็แบบไม่ได้มานั่งแบบวิเคราะห์อะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็เหมือนใช่ก็เดี๋ยวฉันเอามาให้คนละซองสองซองแล้วถ้าเกิดกินเสร็จแล้วชอบก็ไปหาตามเอาเองละกันจะได้ไม่ต้องมาวุ่นวายของฉันอีก
ตำที่ไหนบ้าง
ฮะ
ตำที่ไหน
แล้วปกติเราตำที่ไหน
นะ
กูอีกแล้ว
คนละตำไม่ก็คือปกติฉันตำอ่ะฉันก็ตำเนี่ยแหละแอปส้ม
ว้ายคอนเน็ตอ่ะ
ใช่ ก็ตำเดียวกันอยู่ดี คือถ้าสนใจจริง search หากอรี่มันก็เจอแหละเลือกเอาอยากได้สูตรไหนอะไรว่าไป
ได้โอเคแล้วกันไปแต่งตัวกันค่ะทุกคนได้เวลาแล้วล่ะเปลี่ยนชุดเลยขายบ่อยทุกคนได้เวลาละ
ดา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  ดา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 แล้วคือต้องเป็นดนตรีเก่าๆแก่ๆยุคเราที่เราจะโชว์เซ็กซี่อะ
มึงคือด้วยความที่มันเป็นทูพีซอะแต่เนี้ยคนงงว่ากูจะใส่ตัวคนทำไมวะ
แค่มึงแล้วมึงบอกอยากเป็นผู้ชายมึงก็แค่ถอดอีเหี้ยนี่ออก
แต่กูจะ คืองง
ก็โชว์ผิว glow มึงไม่อยาก glow เหรอ
คือตอนเนี้ยทุกคนคิดว่าเราจะต้องลงไปด้วยชุดว่ายน้ำแน่ๆเลยอีดอกใส่ชุดผิด ยังเป็นยกทรง โอ้ยอะไรเข้าตา อุ้ยถึงแล้ว
แม่ฉันมีเพลงหนึ่งที่ฉันจะชวนพวกเธอเต้นในชุดว่ายน้ำ
เพลงอะไรคะ
โอซาเมะคาซากุวาตาชิวาสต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 าคิโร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 เร็ว
ฉันว่าสังคมไทยต้องการอะไรแบบนี้มากขึ้น
คือ
แต่ว่า
แต่เขาหมดเลย
สังคมไทยต้องการประณามคนแบบนี้
เรากำลังต้องการ activity สำหรับยามบ่ายมากขึ้น
ใช่เพราะว่าบางคนอาจจะกลัวผิวเสียใช่ไหมกลัวไม่อยากโดนแดดอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็คือเราก็ encourage ให้คนเนี่ยมาว่ายน้ำตอนบ่ายได้
จริง
ตอนนี้ความมั่นใจของพวกแกอยู่เท่าไหร่หรอ
เต็ม10ให้10เลยแก
แล้วถ้าเต็มแค่5
2แต่ถ้าเต็ม10ให้10
แล้วถ้าเต็ม100ล่ะ
พวกคุณจะให้เท่าไหร่
เป็นคลิปที่ไม่มีเหี้ยอะไรเลยอ่ะ
เอามาเดี๋ยวซ้อมท่าก่อนมา
มา
ขวาก่อนแล้วขาขวาไปพร้อมกัน โอคาเมะคาซากุวาทาชิวาสตา เฮ้ยเล่นตามโอคาเมะคาซากุวาทาชิวาสตาโอคาเมะคาซากุวาทาชิวาสตา8 รอบ โอคาหนึ่งแล้วก็เอาขาขวาออก
แล้วมือล่ะ
ปึ๊บเอาเป็น feel เหมือนแบบฮิปฮอปอ่ะเฮ้ยอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยมันแบบแค่นี้เองโอคาเมะคาซากุวาทาชิวาสตาโอคาเมะคาซากุเอจิวาทาชิวาสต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 าคิโร่คิโร่คิโร่ แล้วก็เอาลงมาซ้อมกันสองอัน วาทาชิวาสตาแค่นี้ แค่นี้เลยง่ายมาก อ่ะ3 2 1โอคาเมะคาซากุวาทาชิวาสตาโอคาเมะคาซากุวาทาชิวาสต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 าคิโร่คิโร่วาทาชิวาสตาแค่นี้
โอ้ยสภาพดูไม่ได้เลยตอนนี้ อุ๊ย ก็ดูได้อยู่นะ เซ็กซี่กว่าเดิม
อุ๊ย energy มาอยู่นะคุณผู้ชายว่าไงครับ เมื่อพวกเราตัวเปียกในชุด swimming suit
ไม่ กูเพิ่งนึกขึ้นได้กูเอากางเกงในมาตัวเดียว เค้กเยอะมาก เค้ก
Your mark
กูว่านะ ให้มันจบไปที่นักว่ายน้ำเก่าตอนนั้น ดีแล้ว
แล้วตอนลงมาหน้าเจ็บเยอะ
อยู่กลางเมืองมีสายล่อฟ้าแต่ฟ้าผ่าลงมาตรงเดียวปึ้งคุณผู้ชายพวกเรา
และอีดอกก็ตะตะ
ไม่แล้วเราค่อยเฉลย แล้วเราค่อยเฉลยตอนท้ายว่า ล้อเล่น วันนี้แบบว่ากิจกรรมเยอะมาก
จริงแม่
แต่คราวหลังไม่เอาแล้วนะ <laughs> อยู่ๆก็เอาเสื้อมาให้ลองเนี่ย
คราวหลังคิดชุดมาแล้วคิดกิจกรรมให้ด้วยเนาะ
กินกันเถอะคุณแม่
มา
วันนี้ขอบคุณป้าติ๊บด้วยนะที่หากิจกรรมสนุกๆมาให้ทำอ่ะ แต่คราวหลังไม่ต้องก็ได้นะ เหนื่อย คลิปไม่มีอะไรเลย กูว่านะ เราควรมีอีกกิจกรรมหนึ่งคืออะไรรู้ปะเรียกผู้ชายมา entertain พวกกูบ้างดิ
หรือแฟนคลับคนไหนอ่ะที่คิดว่าตัวเองอ่ะฮอตฮอตแซ่บๆอ่ะแล้วอยากตอบแทนเราอ่ะเข้ามาเลย
ส่งหลังไมค์มาเลยตอนนี้
ชอบมาบอกว่าเราตลกเราตลกเนี่ยเราทำให้คุณตลกคุณก็ทำให้เราหายเงี้ยมาเอา
แกกินคอลลาเจนของแกไปเลยนะ แล้วแกจะคิดอย่างนั้นอะ ในที่สุดก็ถึงเวลาของการบอกลากับทุกคน ข้อคิดที่หนึ่งสำหรับฉันเลยก็คือว่าเพื่อนกันไม่จำเป็นต้องมีความลับต่อกัน
อุ๊ย
เออวิ
ข้อคิดที่สองสำหรับฉันนะคะก็คือเพื่อนกันบางที
ก็ต้องมีความลับ
ก็มีเรื่อง ส่วนตัวได้
ของฉันนะคะง่วงก็ไปนอน
ไม่ใช่มาได้คิด
อีดอก
ไม่ใช่มาหาเอาชุด มาให้เพื่อนลอง แล้วก็ให้เพื่อนมาคิดกิจกรรมไม่ทำ
ไม่คิดอะไรเลย
ก็นั่นแหละพวกแกเดี๋ยวเราก็แยกย้ายพักผ่อนส่วนฉันก็เดี๋ยวไปมีความลับเยอะแล้วก็ผิวสวยของฉันต่อถ้าพวกแกอยากจะผิวสวยต่อเหมือนฉันพวกแกก็เอาไปกิน
เดี๋ยวเราขโมยของมันให้หมดเลยให้มันไม่เหลือกิน
เออ มึงจะได้ไม่ต้องผิวสวย
ไม่เป็นไรซื้อใหม่ได้แอปส้มจบไปแล้วเดี๋ยวพอพวกเรากินเสร็จพร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็คงไปออนเซ็นโชว์เนื้อหนังของจริง
จริงไม่ได้ของจริงละแล้วก็
อันเนี้ย
off record
ใช่ แล้วก็ไปนวดจริง
แล้วก็
เพราะว่าเมื่อย
ถ้างั้นวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe มาเร็วแล้วพบกันใหม่เร็วๆนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะทุกค
บาย
น